สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อนี้มา ชมดอกไม้กลางสายฝนรินค่ะเพื่อนๆ ฝนรินมาแล้วเบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนก็ตกอย่างแรง ดอกมิกกี้เมาส์ค่ะเพื่อนๆ นี่ดอก ดอกตูมเขาค่ะ เอาซูมจักหน่อย ซูมจักหน่อย ค่ะดอกตูมค่ะ อันนี้ดอกบานของเขา สวยค่ะ สีเหลือง ต้นเป็นไม้เนื้อแข็งมากเลยค่ะ ตัดไม่ค่อยขาดเลยค่ะ แข็งมาก แต่ต้นมันใหญ่ ใหญ่เร็วคือ พวกอันต้นไม้ที่เขาไปทำบ้านไม้สักไม้อย่างนี้คือสิดีนะ แต่ว่ามัน ไม้โตช้าค่ะ แต่ไม้เนื้อแข็งมาก ปลาสอด ปลาสอดค่ะเพื่อนๆ ถอนแสงค่ะ มองไม่ค่อยเห็น ปลาสอดกับปลานกยูงค่ะ อันนี้ สาหร่ายหางกระรอกค่ะเพื่อนๆ หางกระรอกค่ะ สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายหางกระรอก ฝนตกรินนะคะเพื่อนๆ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มดอกเล็ก บานสะพรั่งเลยค่ะ บ่มีพืชผัก ให้เพื่อนๆได้ชื่นชม พามาชมสวนดอกไม้นี่แหละเนาะ สวนผักพืชผักค่อยชมปีหน้านะคะ ปีนี้ชมดอกไม้ ชม ไม้มงคล ชมไม้ฟอกอากาศไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ปีหน้าค่อย ชมสวนผัก พาปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่ในสวน ตอนนี้ชมดอกไม้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวปีหน้าจะพาไปปลูกผักค่ะ ปีนี้ชมดอกไม้ไปก่อน ชมดอกไม้ก็สวยนะคะเพื่อนๆ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มเล็ก ดอกสวยค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าๆ ดอกไม้จะได้อารมณ์ดี สับปะรดสี ชวนชม กำลังออกดอก ดอกสีชมพูค่ะเพื่อนๆ สวย แสงเงินแสงทองค่ะ อันนี้ไม้ ไม้มงคล ต้นเทวบุตร ไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม้มงคลค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ อันนี้ เขาลายของเขาเองนะ เขาลายสวยไหมคะ ขาวเหลืองเขียวสวยค่ะ ไม้เทวบุตร ไม้มงคล สวยค่ะ กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลิ้นมังกรแคระค่ะ งามมาก พาชมสวนแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะที่มารับชม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่มารับชม ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ